โอ้โห
นี่ลูกมันอันเนี้ยอันนี้ลูกมัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยตราดเกี๊ยะนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพา เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปตรงสังนะครับไปดูตรงเสาของมันนะว่าจะมีหอยอะไรมาเกาะอยู่บ้างจากที่เคยทำคลิป ไปหลายๆคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าจะมีหอยไหม ไปเลยครับ นี่ไปดูกันเลยครับ หอยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคู่
อ๋อมีแต่หอยแมลงภู่เหรอ อ๋อเป็นหอยแมลงภู่นะครับ มันไม่มีหอยนี่เหรอหอยอะไรนะ หอยนางรมอ่ะ
หอยนางรม
ตอนนั้นมากับตั๊กเคยเห็นมันเกาะอยู่นะ หอยแมลงภู่นะครับอันนี้หอยธรรมชาตินะครับ มามาเกาะเองตามธรรมชาติเลยไม่ได้เลี้ยง แต่ตัวมันยังเล็กอยู่ใช่ไหม
อย่างเงี้ยอ้วนแล้วขนมันลง
อ๋อ หมายถึงมีขน
ตัวตัว
ถ้ามีขนแบบนี้คือ
แหมอันนี้เป็นอันนี้เป็นไอ้ที่เกาะของมันน่ะ
อ๋อหมายถึงถ้าอ้วนหมายถึงฝน
อ่าฝนเนี่ยอ้วน
อ๋อ ฝนลง
พอฝนลงมันจะอ้วน
เยอะอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ลูก ตัวเล็กๆเพียบเลย ไม่มีอุปกรณ์ ถ้าถ้าเก็บต้องใส่ถุงมือนะครับ ถ้าไม่มีถุงมือนี่ก็เป็นแผลได้ง่ายๆ
อันนี้ก็จะเป็นอย่าง
โอ้โห
นี้ลูกมันอันเนี้ยอันนี้ลูกมัน
ตรงนี้เพียบเลยครับ แต่ยังยังเล็กอยู่ ตรงนู้นอีกตรงนู้นก็เยอะ
เป็นลูกนี้เป็น
อือหือ ไม่ใช่น้อย โคลนตรงนี้มันมันลึก มาดูเลยครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชม มาเยอะ ตรงนี้ มันดูตัวเล็กแต่ว่า เนื้อมันมันอ้วนแล้วนะครับ เนื้อมันน่าจะเยอะแล้ว ผมไม่ได้ใส่ถุงมือผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันผมไม่สามารถที่จะ เอามันได้ คลิปที่แล้วที่ผมมาวางอวน ที่ผมบอกว่าผมจะขึ้นนะครับจะปีน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ต่ำๆนะครับนี่สูงสูงอยู่เหมือนกัน ต้องรอน้ำขึ้นแล้วก็นั่งเรือมา โอ้โหติด ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่คือลูกหอยแมลงภู่นะครับ อนาคตก็ อาจจะมาเป็นอาหารของมนุษย์นี่แหละ ไปตรงนี้แล้วกัน เอามีเด็กน้อยเข้าเฟรม โอ้เท้าบุตร เข้า ปูเสฉวนก็มาเกาะ เดี๋ยวรอให้ น้ำขึ้นกันเดี๋ยวผมจะ ลองพาเรือแล้วก็ มาปีนขึ้นไปนั่งดู ข้างบนเนี้ย เดี๋ยวเราจะย้ายไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ นู่น ลุงต๋อมกับลูกชายผมนำไปก่อนละ ต้องถอดรองเท้าบูทไว้ครับไม่ไหว ใส่รองเท้าบูทลงไปเดินแล้วโคลนมันจมครับ เดินลำบากมาก ขออนุญาตเดินเท้าเปล่าแล้วกัน ไปครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันแต่น้อย มีน้อยครับ อันนี้ร่องรอยหอยนางรม
นะ หอยนางรม เขามันเอ่องัดไปแล้วเนี่ย
ร่องรอยการงัดหอยนางรม เนี่ยระวังบาดมือบาดนิ้ว
อะไรอ่ะ
เนี่ยมันคมนักลูกเปลือกหอยเนี่ย
โอ้ใส่กุ้ง
อุ้ยโหตกใจ
นี่ก็ร่องรอย
เรียกอะไร
แถวนี้มันเป็นที่มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติครับก็ชาวบ้านก็ ใคร เร็วกว่าเขาเร็วกว่าก็ได้ไปกินนะครับ ใครมาเร็วก็ได้ก่อน นี่แหละครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ การหาอยู่หากิน ครับสำหรับเสาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย เมื่อก่อนมันก็จะเป็นเสาสำหรับสะพานที่เขาวางท่อเพื่อดึงน้ำจากทะเลขึ้นไปที่นากุ้งนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย วิธีการ วางท่อเนี่ยเขาจะใช้ การวางใต้ดินนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น ที่สำหรับให้ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลอย่างเช่นพวกหอย ปูอะไรประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะมานำเสนอ วิถีชีวิตการ หาหอยแมลงภู่นะครับ ที่ชาวบ้านคนแถวนี้เขาหากินยังไง โดยที่แบบไม่ต้องไปซื้อกินนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องเขยตราดด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ